กูตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อสิมานั่งจองชิโนฟาร์ม มึงคิดว่าระบบมึงดีมากเลยเหรอ ระบบมึงดีมากใช่ไหม มึงให้คนทั่วประเทศมาจองเวลาเดียวกัน จองไปเท่าใด มึงก็ว่ามันระบบเต็ม ระบบล่ม ระบบเต็ม คนใช้หลาย ห่ามึง มึงคือบ่เฮ็ด เอ้า มื้อนี้ภาคเหนือมึงก็จองเด้อ มื้ออื่นภาคใต้มึงก็จอง มื้อฮือภาคกลางมึงก็จอง มึงคือบ่เฮ็ดจั่งซี้ มึงคิดว่าระบบมึงดีคักแท้บ่ มึงให้คนทั่วประเทศนี่มาจองในเวลาเดียวกันนี่ มึงคือเก่งแท้ ซิโนฟาร์ม จองให้ญาติพี่น้องกูก็ไปเก็บบัตรประชาชนมาเบิดค่ะ มึงเบิ่ง มึงดู มึงดู เอาไปเก็บไปหมดแล้ว นั่นแหละ จองชิโนฟาร์ม มึงคิดว่ามานั่งจองตอนเวลาวันพุธ 11 นาฬิกา 11 นาที กูนั่งเฝ้าเวลามาตั้งแต่ 10 โมงครึ่ง กูนั่งเฝ้าอยู่ว่ามันสิมาตอนใด มันสิได้ตอนใด 11 นาทีปุ๊บ กูกดเข้าไป เอ้า มีคนใช้จำนวนมาก กลับไปหน้าเดิม มีคนใช้จำนวนมาก กลับไปหน้าเดิม กูนั่งเฝ้าโคตรพ่อโคตรแม่หยัง เบอะ นั่งเฝ้าคัก นั่งเฝ้าแน่สู โคตรแม่นี่